กินให้คนดู
โอเค นี่เรามาที่ไหนกันครับ อันนี้มาที่สุกี้นีโอนะ อันนี้ สุกี้นีโอร้านนี้เด็กๆและครอบครัวชอบใช่ไหม ชอบไหม มีอะไรอร่อยมั่งลิศ
แนะนำเลยค่ะ
แนะนำหน่อยมีอะไรอร่อย
อันนี้อร่อยสุด
เกี๊ยวหมูทอดสวรรค์
อันนี้อร่อยสุด
เกี๊ยวหมูทอดสวรรค์
เกี๊ยวหมูสวรรค์ทอด
<laughs>
แล้วก็มีอะไร
แต่ตอนนี้เสียงดังมากเลย
นี่เรา
มาที่นี่หนูชอบกินอะไร
เกือบจิ้มน้ำ
มาที่นี่หนูชอบสั่ง
นี่กินเกี๊ยวบดไปแล้วนะครับ เกี๊ยวทอดเกี๊ยวสวรรค์ทอด เกี๊ยวหมูสวรรค์ทอดหมดไปแล้วเด็กๆชอบ ก็สุกี้นีโอ ก็มีหม้อแบ่งเป็นสองอันนะฮะอันนึงต้มยำอันนึงเป็นน้ำซุปไก่ แล้วมีน้ำจิ้มรสเด็ดให้เลือก ก็มากินกันบ่อยเลยใช่ไหมเราชอบอะไรมากบอกสิ บอกสิเผื่อ
ตับอูด้งสวรรค์
พออนาชอบอูด้ง ที่นี่ก็จะมีหลากหลายนะครับ มีน้ำมีอะไรนะ
เราอูด้งสุกกว่ากิน
มีน้ำซุป สองแบบ
หลายแบบเลย
แล้วก็มีที่เด็กๆชอบกินมีปลาหมึกได้สั่งไหมวันนี้
เอาไหมคะปลาหมึกทอดเอาไหม
นี่มีอูด้งที่สำคัญมีอูด้งแล้วก็เนี่ยหม้อแยกอย่างเงี้ยครับ น่ากิน
พี่อลิจะกินของต้มยำ
Alice ฝั่ง Alice ชอบกินต้มยำมะนาวชอบกินซุปไก่ใช่ไหม
แป๊บนึงให้มันเดือด
ใช่เพราะว่ามันอร่อยเอ้ยมันกลับหัว
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
นะครับ เดี๋ยวมาเติม
ตอนนี้ให้มันเดือดก่อนค่ะมันอุ่นมันอยู่ในอุ่นมันก็เลยไม่ รอแป๊บนึง
นี่วันนี้ที่นี่อากาศหนาวมากเลย
<laughs> พออากาศเย็นเจอความร้อนมันเกิดเป็นไอใช่ไหม <laughs> เป็นหมอกควันเอาไอ้นี่ลงนะเอาวุ้นเส้น
เผ็ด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 
เดี๋ยวรอให้มันเดือด
เผ็ด ได้นะ
ไปปรับเป็นอุ่นเมื่อกี้นี้ไม่ได้ทำ
มันเดือดแล้วเมื่อกี้ ลุยเลยลุยเลยใครจะกินอะไรบ้างเมื่อกี้เขาใส่ลงไปหมดแล้วนะครับทั้งเห็ดทั้งคนนี้ชอบปลา
มาใส่หมอนเนี่ยหน่อย
กระพงคนนี้ชอบปลาแซลมอนกับเห็ด
อูด้ง
อูด้งคนเนี้ย เส้นอูด้งมีสีขาวสีเขียวด้วย
เขียวอร่อยมาก
นาชอบสีเขียว Alice ชอบสีอะไร พี่ลิสชอบสีอะไร
ขาว เอาเผ็ดเยอะๆกับเส้นเยอะๆขอน้ำ
ใช่ไหม
มาขอน้ำด้วย
โอ้โหนี่ใครสั่งอะไรเนี่ย
อักดาบาโบ
ฮะ
อังกฤษบาโบ
<laughs>
น้ำไม่ยัง ตอนนี้น้ำได้แล้วนะคะ
ใครยังไม่เคยลองมาลองนะลองแล้วจะติดใจนะครับ
ตอนนี้พี่ขอตังค์ก็มามาน้ำได้ยังมาน้ำ
มาอาทิตย์ละครั้งเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้จ้าเดี๋ยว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 อย่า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 
อ๋อฉันหิวแล้ว ป๊าป๊าหิวแล้ว ป๊าป๊าหิวแล้วค่ะ
ไม่เอาไม่เอาหยุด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 ขอชมพวกเรากินก่อน
โบ
โอ้โหแปลว่าเห็นพวกเรากินอยากกินเลยดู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 
ใช่หิวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดู
ได้กินทั้งผักทั้งเส้นนะครับ
มันไม่ใช่ผัก
อันนี้เป็นเส้นผักมาเขาเรียกอะไรเส้นอูด้งเขียว
โอ้โห นี่คือ Alice ทีวีแต่หน้านามาเต็มๆ
อืม
งอสีเขียวได้ไหม
เราควรจะเอาไปลงอลิสอานาทีวีด้วย
ลงสองช่องเลยนะ
ได้
โอเค
ไม่ค่ะทำไมอีกหน่อย
ช่องพี่อลิสมีอะไรให้แนะนำหน่อย
ดูอะไรพวก
ช่อง <laughs> เล่นเกมไม่อยู่นะครับใครชอบสายเกมต้องมาช่อง Alice ทีวี ใครชอบสายกินก็ต้องมาอนา
ใครชอบสายกินก็มาอลิสอานาทีวีสิไม่ใช่อานาทีวีไม่มีซะหน่อย
เออใช่ใช่
สายหวานสายหวาน
ใช่ลืม สายหวานใครชอบช็อปชอบกินก็ต้องอนาอลิสนาทีวีใครชอบเกมก็ Alice ทีวี โอ้โห โอ้ เห็นเนี่ยนะน้ำลายไหล ไม่ยอมให้ป๊าป๊ากิน ป๊ามัวแต่ถือกล้อง
มองมองมองดูปลาแซลมอน
อ่า แซลมอนอ๋อโอ้โห วัน
มาขอบ้านกระพงหน่อยค่ะ
<laughs> ปลากระพงวันนี้ปลากระพงวันนี้ปลาแซลมอน
มาขออุด้งเพิ่มหน่อย
โอ้โหอุด้งเพิ่มหน่อยค่ะ มาเสิร์ฟไม่ทันแล้วครับตอนนี้ เด็กๆบ้านไหน บ้านไหนที่เด็กๆไม่ชอบกิน <laughs> กินข้าวน้อยเราต้องพามากินที่นี่นะครับเพราะมันมีน้ำซุปมีอะไรให้กินหลายอย่าง
เย้ฉันเพิ่มฉันเพิ่มี
มีเกี๊ยวม อูด้งมี
น้ำขอปลากระพงหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะ
ขอปลาแซลมอนหน่อยค่ะ
โอ้มาม่าทำไม่ทันทำเองเลยแล้วกัน
ขอปลาแซลมอนหน่อยขอปลาแซลมอน
ขอเวลาไปกินก่อนนะ
ไม่ได้
แล้วนะมาม่าใส่น้ำให้ก่อนลูก
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยว
อ๋อหนูไม่เอาน้ำก็ได้ค่ะ
ขอเวลาไปกินแป๊บหนึ่ง
น้ำก็ได้อะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินไปด้วยอัดไปด้วย
โหกินไปด้วยอัดไปด้วย
เหมือนที่เธอบอกว่า ช่วยแพ็คของไปด้วยและกินไปด้วย
เออนั่นน่ะสิ ใครกินแล้วก็ต้องกลับไปแพ็คแอลกอฮอล์สเปรย์กับ อะไร
สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะเราก็มีร้านอยู่ใน Shopee เป็นร้านแนะนำ
โอ้โหดีมากช่วยแบบปลาขายของ ใน Shopee กับ Lazada นะครับ ใครสนใจเรามีแอลกอฮอล์แนะนำแต่ตอนนี้ขออนุญาต
ซึ่งปลาแซลมอนอร่อย
มากินก่อนยังไม่ไปแพ็คตอนเช้าค่อยแพ็คแล้วกัน
กัน bye bye นะคะเจอกันใหม่ปีหน้าเลยค่ะ
เว้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้า ตอนนี้ขอเวลาไปกิน มายั่วๆกันก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวว่าให้ดูเดี๋ยวจะด้วยให้ดู
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะยุบัว
ยั่วๆอ่ะยั่วๆนะยั่วๆ <laughs>